ทำไมผอ.ให้สีม่วงชนะลีดคะ ทั้งที่สีหนูใช้ prop อลังการกว่า ทั้งต่อตัวสามชั้น แถมจ้างครูสอนลีดตั้งหลายหมื่นค่ะ
การแข่งลีดไม่ได้ตัดสินจากท่าเต้นที่ยากหรือ prop ที่แพงนะ
แต่สีม่วงแสดงได้บ้านๆมาก ลูกเล่นอะไรก็ไม่มีเลย ดูจากผลงานแล้วสีหนูควรจะชนะสิคะ
ใจเย็นๆนะ
ผอ.ตัดสินจากอะไรคะ จากการที่ลูกผอ.อยู่สีม่วงหรือเปล่าคะ
รบกวนไม่รุกล้ำเรื่องส่วนตัวนะ แต่เพราะสีม่วงเป็นสีเดียวที่เขาฝึกซ้อมกันเอง ไม่จ้างคนสอน ไม่ได้มี prop เวอร์ ชุดก็เย็บกันเอง แม้ว่าเขาจะมีงบน้อย ผอ.ชอบผลงานที่ทำด้วยใจจริงๆน่ะ
แต่คลิปลีดสีหนูมีคนดูเกือบล้านวิว พวกหนูสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเลยนะคะ
ผอ.ดูแล้วล่ะ แล้วผอ.ก็ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วด้วย
คลิปอะไรอะคะ
เป็นคลิปที่ลีดสีหนูแอบไปถอดน็อตของ prop ลีดสีม่วงจนเกิดอุบัติเหตุ แล้วแสร้งทำเป็นเข้าไปช่วยเหลือไง
นั่นหนูไม่รู้เรื่องนะคะ
การให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์ชนะการแข่งขันมันไม่ถูกต้องนะ ส่วนตอน4 โมงเย็นเธอกับเพื่อนๆลีดสีเธอเข้ามาคุยกับผอ.เรื่องนี้นะ ผอ.ว่าจะให้โอกาสพวกเธอขึ้นโชว์ใหม่อีกรอบ
จริงเหรอคะ ขอบคุณผอ.ที่ให้โอกาสนะคะ
ใช่ แต่คราวนี้ไม่ใช่โชว์เต้นลีดนะ แต่ไปยืนหน้าเสาธงและพูดขอโทษลีดสีม่วงต่อหน้าคนในโรงเรียนทั้ง 5,000 คน ผอ.หวังว่าพวกเธอจะเรียนรู้จากความอับอายครั้งนี้ และไม่ทำอีกเป็นอันขาดนะ
ค่ะ ผอ.